อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ Palm Day วันนี้ทำงานวันสุดท้ายแล้วที่นี่นะทำงานที่นี่วันสุดท้ายแล้วนะตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็เมื่อคืนนอนดึกด้วยไม่รู้ทำไมแต่ว่านอนประมาณตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้วก็หลับปอกไปเลยแล้วก็วันนี้ฉันใส่ใส่ชุยใส่ชุดเดียวกับวันแรกที่เข้าออฟฟิศนี่เป็นไงเอาเคสเอาเคสไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าตอนที่ก่อนหน้านี้ก็ทำอะไรประมาณนี้ซึ่งก็รู้สึกดีนะก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคไปดูกันว่าบรรยากาศเข้าออฟฟิศวันสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็กลับมานั่งเล่าอยู่ดีกูจะพูดทำไมเนี่ยไป
ดีใจด้วยนะ ที่ได้กินสตาร์บัคกับเขาสักที ปามีโอกาสแล้ววันนี้ หลังจากที่ไม่ได้มีโอกาสมาเลยหลาย ๆ ครั้ง
มันก็ต้องพูดใกล้ๆอ่ะมันถึงจะได้ยิน
มันไม่อยากเสียงดัง
เลิกงานคืนคอมเรียบร้อยแล้วนะ <sighs> รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยไม่เคยมีแฟนมารับเลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ออกจากงานแล้วมีแฟนมารับรู้สึกดีมากขอจับมือหน่อยจับมือเข้ากล้องนี่ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณนี่ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทีมงานที่ยอดเยี่ยมดูดีแล้วก็นี่คณะ เอช อาร์ เลี้ยงแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเงินในบัตรอีกนะตอนแรกกูก็คิดว่าเออในบัตรคงมีประมาณสองร้อยอะไรเงี้ยโอ้ยมีห้าร้อย <laughs> เก็บไว้เลยยาวๆ <laughs> เก็บไว้วันไหนอยากกินก็ค่อยกินก็ว่ากันไปนะประมาณนี้รู้สึกดีมากๆแต่ว่ามากินกาแฟตอนเย็นก็ไม่รู้เป็นไงนะก็เดี๋ยวอาจจะไปพารากอนต่อว่าเพื่อนอยากไปพารากอนซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่ารอดู
กินข้าวแกง
เพื่อนอยากกินข้าวแกงแต่ว่าต้องไปพารากอนมึงเข้าใจไหมกูช็อกเหมือนกัน
เพราะคนไม่รู้ว่าที่ไหนมีขายข้าวแกง
<laughs> คือเพิร์นบอกว่าเพิร์นไม่รู้ว่าที่ไหนมีขายข้าวแกงแต่ว่าเลือกจะไปพารากอนคิดดูแล้วกันก็ตามนั้นนะคืนคอมแล้วยังไงก็ตัวเบาสบายๆก็ไปเก็บของออกดีกว่า
ได้กินข้าวแกง
เราไปอยู่พารากอนแล้วเพิร์นกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ากูเดินดูแล้วกูไม่มีอะไรที่กูอยากกินเลยแล้วก็ไหนๆเราก็มาแล้วเมื่อกี้เพิร์นบอกว่าไปกันดั้มกันซะหน่อยนะ
ยังมีอยู่ไหม
ไม่บีมีมีกันดั้มเบสมีอยู่ชิวๆเลยไม่ไม่ค่อยได้เป็นวัยรุ่นสยามแล้วแต่กูรู้สึกว่าไม่รู้กูอาจจะแก่ไปก็ได้แต่กูรู้สึกว่าทำไมทุกคนมันดูเหมือนเหมือนกันหมดวะไม่รู้ทำไมแต่ก่อนมันดูจะฉีกกว่านี้แต่ว่าก็นั่นแหละครับไปเดินเล่นกันดั้มเบสกัน เรากลับมาจากพารากอนแล้วนะ แล้วเราก็แวะมาปอปิ่นเกล้าเพราะว่าฉันจะต้องมาเอาขาตั้งกล้อง เพราะพรุ่งนี้เรามีคลิปรีวิวอะไรบางอย่างรอติดตามกันได้นะ แล้วเพิ่นก็จะมาเอาไอ้มันเรียกว่าอะไรนะจานบินที่ตัดผมด้วย แล้วนี่ฉันสั่งเสื้อกันฝนมาสำหรับขับมอไซค์แว้นติ๊กติ๊กติ๊กก็ว่ากันไป
พรุ่งนี้เรามีภารกิจจับคนสาย ใครสายเตรียมตัวเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวเอาของก่อนแล้วก็เดี๋ยววาไปห้องเพลินนะโอเคอ่ะเคยกลับมาที่ห้องเพลินๆแล้วนะ ก็คือเมื่อกี้เราไปเอาของนะไปเอาขาตั้งกล้อง แล้วก็เอาไอ้ไอ้จานบินนะสำหรับตัดผม ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีตัดผมกับเพลินๆแล้วก็ไปเอาอะไรอีกวะอ๋อกูก็แวะรดน้องรดน้ำดูน้องต้นมงต้นไม้อะไรนู่นนี่นั่นอ่ะเออยังสุขภาพดีกันยอดเยี่ยม แล้วก็พวกกะเพราที่ต้นสูงๆอะไรกูตัดยอดทิ้งหมด คือถ้าเห็นว่าข้างล่างมันมีแบบใบอ่อนๆเล็กๆแล้วนะกูตัดทิ้งหมดเลย ตัดแบบโกรนน่ะตัดแบบโกรนเลยเหลือแบบต้นแข็งๆกับใบอ่อนๆอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วมันโตกันดีมากเลยกะเพราทำได้ แต่สาระแหน่อย่าทำนะคุณ ถ้าสมมุติว่าใครปลูกสาระแหน่เนี่ยรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยไม่ควรทำนะ แล้วก็วันนี้กลายเป็นว่าหลังจากทำงานวันสุดท้ายเสร็จพาเพลินพาไปเดทนี่รู้สึกดี คือเพลินไม่ได้รู้สึกเดทหรอกแต่ว่ากูรู้สึกเดทแบบไปพารากอนใช่ไหมไปกินคงกินข้าวกับเพลินอะไรนิดหน่อย แล้วก็ไปเดินดูกันดั้มเบดดูตู้กาชาปองกูไม่แน่ใจว่ากูได้ถ่ายป่ะแต่ว่าเออน่ารักดีนะมันมีตู้กาชาปองอันหนึ่งที่มันเป็นเครื่องดนตรีแล้วกูแบบเชี่ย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 ซินกูมีซินรุ่นนี้กูอยากได้แต่ว่าคือแบบถ้าสมมุติว่ากูหมุนไปอะมึงหมุนหมุนกาชาแล้วมันจะมีเปียโนอันนึงมันเป็นเหมือน full เปียโนแล้วทีนี้ในกาชามันให้สุ่มทีละครึ่งคือกูกลัวว่ากูจะได้ไอ้ครึ่งเปียโนอันนั้นซึ่งกูแบบเฮียกูจะเอามาทำไมวะ <laughs> คือถ้าสุ่มปุ๊บแล้วมันได้แบบเป็นตัวตัวที่แบบเป็นตัวเดียวอะไรเงี้ยตัวที่เหมือนรุ่นกูหรือตัวรุ่นที่กูอยากได้อะเด็กกูจะรู้สึกดีเลยแต่ว่าถ้ากูได้เปียโนครึ่งตัวเพื่อกูบุ่นเพื่อไอ้เหี้ยราคาก็แอบแรงอยู่หน่อยๆด้วยคือถ้าเทียบกับไปญี่ปุ่นก็ถูกกว่าแต่ว่าถ้าเทียบกับตั๋วไปญี่ปุ่นมันก็ที่นี่ก็ถูกกว่าอยู่แล้ว <laughs> ก็ประมาณนั้น แล้วก็เอาของเอาของนู่นนี่นั่นขากลับมาก็นั่งรถไฟฟ้ากันกลับมานะแล้วกูก็ขับรถไปห้องกูประมาณนั้น แล้วก็กลับมาที่นี่ยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวจะไปเล่นเกมกับเพื่อนต่อเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วความรู้สึกวันนี้เป็นความรู้สึกของการออกจากงานที่รู้สึกดีแฮะเหมือนแบบว่าทุกคนแบบ nice อะเออแล้วก็แบบไม่ได้แบบถึงเละถึงเวลาที่ฉันต้องแยกย้ายอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นก็คือแบบ ก็แบบโอเค bye bye กันยอดเยี่ยมนะสำหรับ first jobber เออน้องๆที่แบบกำลังจะเปลี่ยนงานหรือว่ากำลังจะต้องตัดสินใจลาออกจากงานอ่ะกูคิดว่ามันมีบางเรื่องที่กูคิดว่าบอกบอกพวกมึงไกด์ไว้ได้แต่ว่าพวกมึงจะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้แต่ว่าที่กูเคยทำมาแล้วกูรู้สึกดีรู้สึกว่ามันเป็นผลดีก็คือการที่เราหางานก่อนคือเราไม่จำเป็นต้องไปบอกใครว่าเฮียกูออกแน่กูบอกออกแน่อะไรเงี้ยไม่จำเป็นเรื่องนั้นไม่ไม่คือแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงแต่ว่าการหางานก่อนแล้วแล้วให้มัน confirm เซ็นสัญญาให้ได้งานก่อนแล้วไปคุยกับหัวหน้าหรือคุยกับเพื่อนร่วมงานบอกเพื่อนร่วมงานว่าเออเราจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่านู่นนี่นะแต่ว่าตอนนี้กูกูไม่ไม่ได้มีงานนะแต่ว่าหมายถึงก่อนหน้านี้ที่กูเคยทำแล้วก็รู้สึกว่าการบอกทุกคนให้เตรียมตัวว่าเราจะย้ายงานอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีซึ่งมันอาจจะแบบสมมติว่าหัวหน้าก็อาจจะแบบ counter offer เราอะไรเงี้ยลองไปฟังของนายอาร์มดูได้นายอาร์มก็สรุปไว้ได้ค่อนข้างดีซึ่งกูก็เห็นด้วยในประเด็นนี้นะก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องความรู้สึกของการแยกย้ายอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของการจากลาให้คิดไว้ว่าเราไม่ได้ตายจากกัน <laughs> คือกูไม่ได้ตายกูไม่ได้ไปไหนคือเราเจอกันได้อะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นนะนะก็ประมาณนี้ keep in touch กันก็ว่ากันไปยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเจอกันพรุ่งนี้ Palm Day มีรีวิว สวัสดีครับ